ยังไงดีวะ โอเค คำถามยังไม่รู้เลยอะ เราเริ่มเลย
ต้องมีเปิดอะไรไหมพี่เข้ารายการเข้าคิดชื่อรายการนะ
ต้องเปิด นี่ไง เข้าแล้ว ตอนนี้เข้าแล้ว
เข้าแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ นี่คือน้องธันเดอร์
ครับ
ธันเดอร์แนะนำตัวแบบสั้น
ครับผมชื่อธันเดอร์ครับอนวัฒน์พุทธซ้อนครับ
ๆ น้องเป็นบาริสต้านะคะ หวานกับเดอร์เนี่ยรู้จักกันมาตอนประมาณแบบเกือบ3 ปีแล้วปะ
ประมาณสองปีสองปีได้ครับพี่ใช่
เนาะ 2-3 ปีแล้วคือรู้สึกว่าแบบ character น้องตอนนี้คือเปลี่ยนไปมากจากตอนที่แบบเราเจอน้องครั้งแรกๆ แล้วก็น้องกำลังจะกลับไทยแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรารู้สึกเฮ้ยกลับทำไม เพราะตอนแรกเราเห็นน้องแล้วเรารู้สึกได้เลยว่า นางคนนี้จะต้องอยู่นาน นางจะต้องมีอนาคตที่สดใสที่ออสเตรเลียแน่นอน เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องนี้ด้วย แต่ว่าเราต้องวกกลับมาวันแรกก่อน ว่า
ครับ
ในวันแรกเลยเนี่ยทำไมเลือกมาบริสเบนคะหนู
อย่างแรกเลยคือผมเปรียบเทียบสองเมืองครับพี่ก็คือมีเมลเบิร์นกับบริสเบน
อืม เออ เออ เออ
สาเหตุที่ผมเลือกบริสเบนเพราะว่า
อืม
ผมเป็นคนขี้หนาวใช่
ที่หนาว <laughs> โอเคเหมือนกันเออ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 
ใช่แค่นั้นเลย ใช่เลือกง่ายมากเลยเพราะว่าแบบผมก็ดูรีวิวอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเมลเบิร์นก็แบบ
เออเออเออ
วันหนึ่งสี่ฤดูอะไรเงี้ยใช่ผมก็เลยเลือกบริสเบนดีกว่าจะได้ไม่หนาวมาก
ใช่ใช่เออ แต่ว่า เราบอกว่าเราเป็นบาริสต้าเราเป็นตั้งแต่ตอนที่อยู่ไทยป่ะหรือว่าเพิ่งมาศึกษา
ไม่ครับเพิ่งมาเป็นที่นี่เลยเพิ่งมากินกาแฟเป็นที่นี่
อืม อ๋อจริงเหรอ
ใช่ใช่ครับ
เพิ่งมาจับอ๋อใช่เพราะว่าตอนแรกที่หวานเจอธันเดอร์เราถามธันเดอร์ว่าน้องแบบทำอะไรอยู่แล้วน้องก็บอกว่าฝึกบาริสต้าอยู่ครับเออ
ครับใช่ใช่ใช่
ผ่านไป2 เดือนมาเลยค่ะลายม้านิลมังกร <chuckles> คือแบบมึงฝึกนี่เรียกว่าฝึกแล้วเหรอแล้วตอนแรกที่มาที่ออสเนี่ยคาดหวังหรือเปล่าว่าชีวิตมันจะเป็นแบบอย่างที่เราคิดไว้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกก่อนมาผมรู้สึกว่ามันมีกระแสอยู่ช่วงหนึ่งว่า
อืม โยกย้าย
โยกย้ายใช่ครับเลยรู้สึกว่าเออต่างประเทศมันอาจจะดีนะอะไรเงี้ยแล้วแบบก็ลองศึกษาดูนิดหน่อยเห็นแบบพวกค่าเงิน currency ต่างๆเออทำงานที่นี่ได้เป็นรายชั่วโมงได้แบบโอ้ได้เยอะมากเลยผมตอนแรกผมก็คิดใช่
เออเออเออ อ่าอ่า เออ อืม อืม อ่า ตอนนี้คือลงเหว
<laughs> ตอนแรกผมก็คิดว่าเอ้ยโอ้มาที่นี่แค่เดือนเดียวก็เงินได้แบบเป็นแสนอะไรเงี้ยพี่ใช่ก็เลยแบบโลกสวยมากๆมานี่แล้วแบบว่าเอ้ยโกยเงินกลับบ้านแน่นอนอะไรเงี้ยพี่ใช่
อืม เออเออเออใช่ใช่ อืม อืมความเป็นจริงคือ
โอ้โหแค่ค่าบ้านก็ยับแล้วพี่
<chuckles> คือแบบว่าความเป็นจริงคือทำงานเพื่อจ่ายค่าบ้าน
<laughs> ใช่ใช่จ่ายค่าบ้านค่าเรียนใช่
แล้วก็จ่ายค่าเรียน จบแล้ว
จบแล้ว
แล้วตอนแรกคือตั้งใจมาเพื่อที่แบบจะมาหาประสบการณ์ปะหรือว่าน้องอยากมาทำอะไรจริงๆแล้ว
คือผมต้องย้อนกลับไปช่วงจบมหาลัยใช่ไหมพี่ปีสี่ผมแบบเคยอยากไป work travel ที่อเมริกาใช่ครับแล้วตอนนั้นทำเรื่องอะไรเสร็จเกือบทุกอย่างแล้วเหลือแค่
อ่าที่อเมริกาอ่าอ่า อืม
ไปทำวีซ่ากลายเป็นว่าโควิดมา
อ่าใช่เออเออเออ
ใช่ใช่แล้วก็ปีนั้นก็คือจบเลยก็คือแบบอีกประมาณ3-4เดือนก็จะบินแล้วอะไรเงี้ยใช่ใช่ครับแล้วก็คือ
การจะไปแล้วอ้ออ้ออ้อ
cancel หมดทุกอย่างเลยตอนนั้นก็แบบผิดหวังมากพี่อยากลองไปต่างประเทศอะไรเงี้ยผม
เออ อืม
ทั้งชีวิตผมไม่เคยไปต่างประเทศเลย
อืมพอเราจบใหม่เราก็อยากลองไปทำอะไรใหม่ๆอะเนาะเออเออก็เลยเปลี่ยนใจลองเปลี่ยนทางมาออสเตรเลียดู
แบบ ใช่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 ครับ ใช่ตอนแรกไม่ได้คิดด้วยพี่ว่าจะมาออสเตรเลียหรือว่าอะไรเงี้ยก็นอยไปก่อนนอยไประยะใหญ่หางานทำที่
อืม อืม เออเออ มันต้องกี่ปีนะ 2-3 ปีปะ
บ้าน ใช่ประมาณสองสามปีครับ
เนาะตอนที่มันหยุดใช่ปะอ่าโอเคตอนที่ทำงานทำเป็นเกี่ยวกับการโรงแรมหรือเป็นอะไรที่มัน
ใช่ใช่ใช่
relate กับอีบาริต้าที่เราทำตอนนี้ปะเนี่ย
ไม่เลยครับพี่ผม
เราทำที่อะไรมา
ทำบัญชีครับ
เชี่ย เพิ่งรู้ว่า Thunder เป็นนักบัญชีโอ้โห
เป็นนักบัญชีครับ <laughs> ใช่เรียนจบบัญชีมาครับ
เลิศอ่ะ อ๋อเหรอแล้วก็เปลี่ยนสายมาเป็นบาริสต้า
ใช่แบบ
เลิศอ่ะ
คนละขั้วกันเลย
อ่ะมันต่างไหมมันต่างกันมากไหมความ
ต่างกันมากเลยพี่
เออ
คือบัญชีเนาะด้วยความที่วันวันหนึ่งก็
อืม
เข้าออฟฟิศไปทำงานอยู่ที่หน้าจอตัวเองอะไรเงี้ยคุยแค่กับเพื่อนร่วมงานแต่ว่าพอมาทำ
อืม อืม
hospitality ที่เนี่ยมันก็คนละแบบเราต้องคุยกับคนต้อง treat ลูกค้าต้อง
อืม เออเออ เออ
คอยชวนลูกค้าคุยอะไรอย่างเงี้ยพี่ใช่ใช่ใช่
เออใช่ใช่ซึ่งเราเป็นคนแบบนั้นป่ะปกติแล้วอะ
จริงๆไม่เลยครับจริงๆผมเป็น introvert มากๆใช่
เนาะ เพราะเรารู้สึกได้ว่า moment แรกก็คือ Thunder เงียบมาก
ใช่
แบบว่า
ผมเป็นคนขี้อายมากพี่
ถามคำตอบคำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้คือพูดเก่งขึ้นเยอะเลย
ใช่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 ครับ ว้าขอบคุณครับ
ยังไม่คิดเลยว่านางจะตอบตกลงมาให้เราสัมภาษณ์เพราะแบบว่าเหมือนชวนเล่นๆเฉยๆแล้วนางก็อ๋อได้ครับพี่เราแบบเฮ้ย
ครับ <laughs>
Oh my god amazing แล้วพอได้มาอยู่จริงๆแล้วเป็นยังไง
อืมส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันดีมากเลยนะครับที่ผมได้มาใช่เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมโชคดีคนรอบตัวร้านที่เคยทำงานต่างๆก็คือแบบว่าดีหมดเลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเป็นโชคดีของผมแล้วก็ผมว่าเด็กรุ่นใหม่มาผมก็อยากแนะนำอยากให้เรียนแบบโรงเรียนภาษาอะไรนี้ก่อนนะผมรู้สึกว่าการเรียนภาษาทำให้สังคมเรากว้างมาก
อ๋อจริงเหรออืมอืม อืม อืมอืม อืม เออเออ อ๋อเออเอออืม
ใช่ใช่ครับเราจะได้เพื่อนแบบต่างชาติได้นู่นนี่นั่นเยอะมากเลยครับพี่ใช่
เออ พี่หวานรู้สึกเหมือนกันเพราะว่าหวานอะมาออสโดยที่ไม่ได้เริ่มจากเรียนภาษา
ครับผม
พี่หวานสอบ IELTS มาเพื่อจะไป
ครับ
pathway เข้า U
อืม
ข้อเสียก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่มีเพื่อนเลยสังคมพี่หวานน้อยมาก
ใช่ใช่ ใช่ครับพี่
จากไม่มีเพื่อนอยู่แล้วก็ <laughs> ไม่มีเพื่อนแบบเพื่อนติดลบสนุกไหมตอนเรียนภาษา
โหสนุกมากพี่ผม
น้องเรียนที่ไหนนะ
ผมเรียนที่ILSC ครับ
อ้าอุ้ยโรงเรียนนั้นโอ้ยใหญ่เลยอะ
ใช่ใช่ตอนแรกก็คือเป็นเลเวลหนึ่งใช่
เดี๋ยวนี้ก็จะเออไม่เป็นไรตามนั้นตามนั้นฉันก็เด็ก
ก็ <laughs> ตามนั้นครับ
ILSC นะเออเออเอออาจจะแบบคนละยุคแต่ว่าเหมือนกันเออ
<laughs> ใช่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 
โรงเรียนเขาใหญ่เนาะมันก็เลยเหมือนแบบว่าทำให้เราได้เจอสังคมเจอเพื่อนที่แตกต่าง
ใช่ครับ ใช่ใช่โอ้
เราได้งานจากเพื่อนด้วยปะหรือว่าหาเอง
อืมตอนช่วงแรกๆก็มีเพื่อนแนะนำไปทำร้านนู้นร้านนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับพี่เพราะช่วงแรกๆจะเป็นช่วงที่หางานค่อนข้างยากด้วยความที่พอเรามาเรียนภาษาแล้วเราต้องทำงานช่วงเย็นเท่านั้นอะไรเงี้ยครับต้องแบบทำงานร้านอาหารหรือว่าอะไรอย่างนี้เท่านั้นใช่ครับ
อืม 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 เออใช่อืม อืม อืม
แล้วผมก่อนมานี่รู้สึกว่าเอ้ยอยากมี skill ติดตัวมาอะไรสักอย่างก็เลยไปโรงเรียนบาริสต้ามา
อืม อ่า
ซึ่งไปเรียนมาประมาณแบบไม่ถึงอาทิตย์อะพี่ใช่ครับแล้วก็บินมาเลย
อ่าอ่า
แล้วก็พยายามหาแบบงานบาริสต้าทำอะไรอย่างเงี้ยพี่ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยให้เพราะว่า
อืม อืมอืม เออ
ร้านมันก็จะเปิดตอนเช้าเนาะ
อ่าใช่ใช่ตอนนั้นหนูก็ทำเป็น
ใช่ใช่คาเฟ่อะไรเงี้ย
weekend แทนอย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับ
ความรู้สึกแรกตอนมาทำบาริสต้าที่ออสเตรเลียเป็นยังไงจับ milk อันแรก
โอ้โห สั่นมากเลยแบบ
มึงพุ่งไหม
โอ้โหเละเลย
เพราะว่าครั้งแรกของนี่ตอน steam นม <laughs> waterfall
ใช่คือแบบ ผมยัง ตกใจอยู่เลยว่าเขารับผมจริงๆเหรอตอน
<laughs> เออเออ
ผมไป try out อะไรเงี้ยครับแล้วก็เขาบอกว่าเออได้นะก็ดูมีพื้นฐานกาแฟผมแบบเหรอ
เออเออ คุณลุงใจดีแหละ <laughs>
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นดวงดีที่ไปเจอร้านไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องกาแฟมากขนาดนั้นเพราะว่าตอนนั้นร้านเป็นบาร์ด้วยเป็นหลักครับใช่แล้วแบบมีโซนกาแฟไว้ให้แบบเสิร์ฟลูกค้าอะไรอย่างงี้นิดหน่อย
อ่าเออ อ่าโอเค อืม อืมแล้วน้องไปฝึกยังไงจนแบบอันนี้จะบอกว่านางไปแข่งด้วยนะคะเดี๋ยวนี้นะอืมเอาฝึกก่อนเอาเธอฝึกยังไง
ผม
อืม
ฝึกจากดู YouTube อย่างเดียวเลยครับ ใช่ใช่
โลด
ดู YouTube ดูคลิปวิดีโออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ลองมาฝึกเอง trick ก็คือผมจะฝึกจากคาปูชิโน่ครับพี่
อืม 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 เออเออเออ อ่าอ่าอ่าอืม
ใช่ใช่ก็คือถ้าสมมุติเราฝึกลายใหม่ๆที่เราไม่ค่อยมั่นใจเราก็จะเทใน
อืม
cup brew ก่อน ไม่สวยเราก็เทช็อกโกแลตกบใช่ใช่ใช่ครับใช่
อ่าอ่า อย่างน้อยช็อกโกแลตตกเออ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 อ๋อโอเคก็ฝึกจากคาปูชิโน่มาแล้วก็จากนั้นก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่า
ใช่ใช่ ใช่ครับพี่
skill เราพร้อมแล้วที่ไปทำแบบร้านที่มันเป็นร้านกาแฟจริงๆเพราะว่าตอนนี้ Thunder ทำ fast bar ของจริงเลย
ครับ เอาจริงๆผม
อืม
เปลี่ยนร้านมาเรื่อยๆครับพี่ก็เหมือนกับว่าพอเราไปทำร้านแรกเราก็พยายามเก็บ
อืมอืม
skill แรกๆผมจะพยายามเก็บลาเต้อาร์ตก่อนเพราะว่าผมมองว่าที่นี่อะเขาก็จะมองว่าเอ้ยเทลาเต้อาร์ตได้ไหมถ้าเราจะทำร้าน
อืม ใช่
dine-in นะครับจะไม่ได้แบบ
อ่า
take away อะไรเงี้ยเขาก็จะมองพื้นฐานก่อนว่าเราสามารถเทลาเต้อาร์ตได้ไหม
อ่า อ่าใช่ใช่อืม
ซึ่งก็ใช่เราก็ค่อยๆเข้ามาฝึกต่อ skill ร้านที่ผมทำอ่ะมันจะค่อยๆไต่ขึ้นมาเรื่อยๆเลยพี่ใช่เหมือนผมก็ไม่รู้ว่าดวงหรืออะไรแต่แบบร้านที่ผมเคยได้ทำอ่ะสเกลมันจะไต่ขึ้นมาเรื่อยๆใช่ใช่ใช่
อืม อ่าโอเคอืม อืม ค่อยๆขึ้นมาเลย คือ Thunder นี่ตรงคอนเซปต์รายการมาก เพราะว่าคนจะชอบพยายามที่จะใจร้อนให้ตัวเองรีบไปจนถึง goal ของเราแบบว่าเออฉันจะเป็นบาริสต้าฉันจะไปร้านใหญ่เลยแต่เดอรู้ว่าตัวเองต้องอยู่ตรงไหนแบบค่อยๆไต่เข้าไปค่อยๆฝึก
ใช่ใช่ครับพี่
ระหว่างทางที่มันฝึกอะลูกมันเหนื่อยอะเนาะมันกว่าจะหาร้านที่มัน
ใช่ใช่
matching ได้
ใช่ใช่ครับ
มันมีอะไรที่เหมือนแบบว่าบอกกับตัวเองโอเคเดี๋ยวจะเป็นวันของเราอะไรอย่างงี้ปะ มีได้คุยกับตัวเองปะเพราะนี่คุยกับตัวเองตลอดเลย
อืม ใช่ๆผมก็คุยเยอะครับพี่แบบ
เออ อืม
บางทีเวลาตัดสินใจจะออกหรือว่าอะไรเงี้ยผมทบทวนกับตัวเองเยอะมากใช่ว่าดีไหมร้านที่ไปดีขึ้นไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าต้องคุยกับตัวเองเยอะมาก
อืม เออ อืม อืมอืม ใช่ไหมคุยกับคนอื่นอะมันจะไม่เท่ากับการแบบทบทวนในตัวเองเนาะ
ๆใช่ ใช่ใช่ครับ
เออ
บางทีผมแบบคุยกับตัวเองก่อนแล้วก็ค่อยไปถามคนอื่นอะไรเงี้ยใช่ใช่
คนอื่นใช่ไหมอืมสรุปก็คือเชื่อมั่นตัวเองเชื่อมั่นตัวเองจะดีที่สุด
ใช่ใช่ครับ ใช่
แล้วเวลาแบบตอนที่ เราทำบาริสต้าลูกแล้วมันรู้สึกทำไมเราถึงไม่เก่งเหมือนคนนั้นคนนี้สักที มีการเปรียบเทียบตัวเองหรือว่ามาทำ trick อะไรให้ตัวเองจะ better than yesterday อะไรอย่างเงี้ย
อืมผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ management ครับพี่แบบการจัดการ
อืม อืม
mindset เราด้วย multitasking อะไรอย่างเงี้ยใช่ผมมองใช่ใช่ครับเพราะว่าบาริสต้าที่นี่ค่อนข้างต้องทำหลายอย่าง
อืม เออถูกอ๋อที่นี่สำคัญมากอืมอืม จริง
ทีเดียวอะไรเงี้ย
มืออย่างนี้ครับ
ใช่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 
<laughs> เออเออ
คือแบบต้องทำทุกๆอย่างแล้วต้องคิดตลอดเวลาครับพี่ใช่
อืม จริงๆอยากแนบวิดีโอเพราะว่าเป็นแฟนคลับ Thunder อยู่ดูทุก IG Story น้องจะเหมือนแบบตั้งนมไว้อันนึงแล้วมือน้องก็จะทำช็อตอันนึงปรับเครื่องกาแฟอันนี้รับออเดอร์เสิร์ฟอันนี้
ใช่ใช่ใช่ เขาจะเรียกว่า ghost steaming นะพี่ก็คือแบบต้องเป็นพื้นฐานที่แบบว่าจะทำ
เออเออเออ อืม
fast bar อะไรเงี้ยใช่ใช่ครับ
ใช่ว่าที่นี่สำคัญถ้าเป็นบาริสต้าอาหวานอ่ะไม่ค่อยได้กลับไทยเท่าไหร่แต่ทุกครั้งที่เรากลับไทยเราจะแอบไปกินกาแฟไทยเนาะเราก็เห็นว่าที่ไทยจะเป็น
ใช่ ครับผม
slow bar เนาะที่เขาเรียกเนาะ
ใช่ใช่ค่อนข้างสรุปว่า
แต่ที่นี่5 นาทีอ่ะถ้าลูกค้ารอกาแฟก็คือ
ใช่ใช่
โมโหละหนึ่งนาทีเท่านั้นค่ะ
ใช่ครับต่อแก้วต้องแบบประมาณ1 นาทีอะไรเงี้ย
จริงๆใช่แต่ร้านน้องก็คือเป็นทั้ง take away แล้วก็เป็น dine in แล้วอะคะ
ใช่ครับผมว่าประมาณ80%เป็น
อืม
dine in ครับผม
แล้วทุกอันต้องออกเป็น art เป็นอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่ผมก็
เพราะมันจะมีร้านบางร้านที่เขาบังคับ
คือโดยส่ วนตัวผมมองว่ามันเป็นจรรยาบรรณอาชีพก็ได้มั้งพี่แบบเราก็อยากทำให้ดีอะไรเงี้ยถึงจะเป็นแก้วที่100ของเราแต่ว่ามันเป็นแก้วแรกของลูกค้าอะไรเงี้ยใช่
อืม เนาะเออ จริง จริงโอ๊ย
ผมเคยได้ยินมาใช่คนนี้ใช่ก็เลยรู้สึกว่า
โอ้ชอบโอ้โอ้โอ้อืม
มันก็จริง
ธันเดอร์ไปทำกับพี่ไหมคะ <laughs> เออ
<laughs> ถ้าสมมุติว่าเราไปร้านกาแฟอะไรเงี้ยเราก็คาดหวังว่าเออเราอยากกินกาแฟที่ดีเนี่ยเราก็อยากทำอย่างนั้น
ถูก อุ๊ยฉันชอบ mindset นี้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแบบหลายๆร้านถึงพยายามจับตัวนางไปทำด้วยเอาจริงๆนะเพราะเราเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องกาแฟเหมือนกัน
ครับ <laughs> ใช่ใช่
เวลาเราไปร้านอาหารอะเราแค่ expect ว่าเราอยากได้กาแฟดีๆสักแก้วหนึ่งของเราเนาะแต่แบบเดี๋ยวนี้มันก็หายากนะมันแบบคนที่เขาใส่ใจที่จะทำให้เราจริงๆ
ใช่ใช่ครับพี่ใช่ ใช่ ใช่ครับพี่ยิ่งร้าน
อืม
speed bar อะไรเงี้ยผมว่าหายากเพราะว่าเขาก็ต้องเร่งด้วยอะไรด้วยก็ไปว่าเขาไม่ได้อะไรเงี้ย
เออ อืม ใช่ อืมเธอเคยเป็นว่าเวลาเธอไปร้านกาแฟบางร้านแล้วเธอได้กลิ่นกาแฟแล้วเธอจะรู้สึกว่าโอเคร้านนี้เดี๋ยวสั่ง long black แล้วกันอะไรเงี้ย
อ๋อเคยเคยเคยแต่ผมแบบจะเลือกร้านผมไม่ค่อยกล้าไปกินร้านอื่นด้วยความที่
เคยปะ อืม เหมือนกันเออ
พอเราทำกาแฟเองแล้วเรารู้สึกว่าเออเราโอเคกับของตัวเองมากกว่าใช่เราก็แบบไม่อยากไปเรื่องมากกับเขาอะไรเงี้ยด้วยความอย่างนั้นผมก็จะไปเลือกร้านที่เหมือนเขาเป็น
เออ กับของตัวเองใช่ เออจริงเออเออโอ้ย
specialty จริงๆอะไรเงี้ยใช่ใช่
อ่าใช่ นางมีความที่แบบเป็นบาริสต้าที่ humble มากๆเออแล้วออจะวกหน่อยจะถามว่าทำไมสนใจที่จะมาทำกาแฟที่ออสเตรเลียืไม่เพราะว่าเราเป็น
อ ม
account มาก่อนเนาะ
ใช่ครับ
น้องๆหลายคนอะสายออฟฟิศมาแล้วก็อยากจะกลับมาทำงานออฟฟิศที่นี่ทำไมหนูถึงแบบเปลี่ยนมาเป็น hospo เลย
อืม อืม ผมว่าด้วยความที่ผมทำบัญชีตอนนั้นนะครับแล้วก็ช่วงโควิด
อืม อืม อืม
อะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นผมต้องแบบว่าเข้าออฟฟิศเข้าเข้าออกออกอะไรเงี้ยสัปดาห์หนึ่งวันหนึ่ง2วันอะไรเงี้ยทำให้ผมไม่สามารถ
อืม อืม
work from home แบบบริษัทอื่นอะไรอย่างงี้ได้ใช่ไหมครับแล้วในหนึ่งวันนะพี่ผมต้องแบบตื่นเช้าทำงาน
อืม อืม อืม
แล้วก็กินข้าวคือทำทุกอย่างในห้องห้องเดียวอะพี่ตอนนั้นผมก็เช่าหออยู่เนาะแล้วก็
อา อืม
ทำทุกอย่างในห้องห้องเดียว
กรุงเทพเปล่าคะ
20ตารางเมตรอะไรเงี้ยใช่อยู่อย่างนั้นแบบกินนอนทำงานอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่า
เออๆ อืม หดหู่อะเออ
ใช่หดหู่มากรู้สึกว่าไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ ทำให้มาทำกาแฟตอนแรกผมก็ทำ research อาชีพที่เป็นที่ต้องการที่นี่หรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะมีเชฟมีอะไรอย่างนี้ผมรู้สึกว่า
อ่าอ่า
ผมไม่ได้อยากมาแล้วมาทำครัวไทยมาทำร้านไทยอะไรเงี้ยเพราะว่ามาผมก็อยากได้ภาษาด้วยเพราะว่าภาษาผมงูปลาปลามากคุยกับใครก็ไม่ค่อยได้
เออ อืม อืม อืม
ใช่ผมก็เลยอยากมาฝึกภาษาด้วยก็เลย มองหาร้านที่เป็น คาเฟ่ให้เราได้คุยกับลูกค้าให้เราได้คุยกับเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่
อ่าถูก อืม อืม จะหา front of house ที่เป็นผู้ชายน้อยมากเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยอยากคุยไง
ใช่ใช่ ใช่ครับพี่
เด็กผู้ชายส่วนใหญ่จะบอกว่าฉันขอแบบอยู่ the back ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอ๋อสรุปก็คือปกติแล้วผมอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมคนเดียวผมอยากคุยกับคนอื่นบ้าง
ใช่ใช่ใช่ <laughs> ใช่ใช่ใช่
<laughs> ผมอยากออกมาคุยกับคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยออกมาทำแบบเป็นกาแฟเป็น
อึดอัดครับ
front of house อะไร
<laughs> ก็คือกลายเป็นแบบ extrovert ไปเลย
เออ <laughs> ตอนนี้ก็คือเมาส์ฉ่ำค่ะ
<laughs>
Thunder บอกว่าผมเป็น introvert ครับ แต่ว่าทุกเสาร์อาทิตย์คือ
ครับ
he ไม่ว่าง
ครับ
<laughs> ไม่ว่างเลย
ใช่
อันนี้ก็คือนางเป็น ไปแข่งบาริสต้ามา
ครับผม
มันเรียกว่าการแข่งอะไรนะ
เป็นอีเวนต์ของ แบรนด์นมอะครับชื่อโอ๊ตลี่
อืม อ่าอ่าอ่า
นมโอ๊ตใช่ใช่เหมือนตอนนั้นเขาจัดแข่งแบบเป็น
อืม อืม
Zero Waste
อ่า
Oatly อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นอีเวนต์สนุกสนุกมากกว่าใช่ใช่ครับผมก็อยากลองอะไรเงี้ยเหมือนตอนนั้น
อ่า เป็นโปรเจกต์หนึ่งของเขาเออเออ เออ
head บาริสต้าเก่าที่ร้านเขาชวนไปชื่อแดเนียลคนนั้นก็คือเหมือนแบบเป็นอาจารย์ผมคนหนึ่งใช่คือเขาจะเก่งในด้านของแบบทฤษฎี
อืม เก่งเลยเออเออ อ่าอ่าอ่า
อะไรเงี้ยใช่แต่เขาก็แบบชอบฝึกลาเต้อาร์ตอะไรเหมือนกันเหมือนตอนนั้นเขาก็เห็นแววผมอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนที่สนิทคนหนึ่งเลย
เออ เดินไปแล้วก็ได้รางวัลมาด้วย
ใช่และที่สี่ครับ <laughs> จาก16คนครับ
มันจากกี่คนล่ะ นั่นไง
ใช่
เลิศไหมล่ะมันเป็นการ challenge ตัวเองเหมือนกันเนาะเออ
ใช่ครับแต่รายการนี้มันเหมือนแบบมันเป็นเกมโชว์แบบหนึ่งก็ได้พี่แต่ละรอบเขาก็จะมีผู้แข่งแต่ละคนอ่ะก็จะได้แบบการ์ดคนละใบอะไรเงี้ยแบบสุ่มการ์ดใช้การ์ดนั้นในแต่ละรอบได้อะไรเงี้ยครับรอบแรกผมก็ได้การ์ดเขาเรียกว่า
เออ อืม อืม เออ
blindfold ก็คือปิดตาแล้วก็เท
อ่าอ่า เชี่ย
ใช่ใช่ใช่
คูลอ่ะเออเออ
ใช่รอบแรกผมก็ชนะด้วย blindfold เนี่ยแหละครับใช่ใช่
เลิศเลิศเลิศจากน้องที่ต้องฝึกนมผ่านคาปูชิโน่ใช้ช็อกโกแลตตกนางเป็นที่สี่แชมป์
ใช่ <laughs> ครับ
มันเลิศนะเนี่ยเออเออเออแล้วจากอันนั้นน้องไปที่อื่นอีกปะคะ
ก็มีเคยหลุดไปนิดนึงหลุดไปแข่งของ
อืม
Toby Estate ครับแต่ว่าตอนนั้นคือ
อ๋อ อันนั้นใหญ่อยู่นะ
ไม่ได้เตรียมตัวด้วยตอนแรกผมกะจะไปดูเฉยๆครับเหมือนตอนนั้นมันเต็มคนแข่งมันเต็มแล้วผมก็เลยแบบกะไปดูกับเพื่อนที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็ชวนชวนกันไป
อ่า อืม อืม
แล้วพอไปถึงปั๊บเขาบอกว่าเขาหาคนแข่งอีกสองคน ผมก็เลยอ่ะลองก็ได้อะไรเงี้ยใช่ก็เลยแบบว่าลองนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยไปสมัครครับแต่ว่าก็ตกรอบแรกตอนนั้นเพราะว่าแบบไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยใช่ใช่ใช่ไม่ได้เอาจักไม่ได้อะไรเลย
มันเรานี่หว่าเออ อืม อืม อืมเราไม่ได้เตรียมตัวแน่เนาะอืม อ๋อใช่เพราะทุกคนจะมีส่วนตัวของเขาเออ
ใช่ ใช่ใช่ครับผมก็ไปยืมในงานเนาะ
อ๋อเออเออแต่มันก็สนุกไปอีกแบบเนาะมันเป็นการก้าวข้ามความกลัวของเราเลยนะ
<laughs> ใช่ ใช่สนุก ใช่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 
เพราะถ้าเป็น Thunder ในแบบคนเดิมอ่ะ
ใช่
ฉันว่า Thunder ไม่ไปเธอคงยืนแบบ
ใช่ ผมอยู่ใน safe zone มากๆพี่ใช่
ใช่ไหมจริงๆมาที่นี่มันก็เปลี่ยนเธอไปเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ใช่เมื่อก่อนผมแบบจะเป็นคนขี้อายจะแบบ
อืม
ชอบอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยอยู่กับเพื่อนที่สนิทสนิทอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไม่ค่อยแบบทำอะไรนอกกรอบตัวเองเท่าไหร่ใช่หลังจากมาที่นี่ก็รู้สึกว่า
อืม เออ อืม อืม
ใช้ชีวิตได้แบบคุ้มมากขึ้นอะไรเงี้ย
คุ้ม สนุกขึ้นเนาะจริงเออในระหว่างที่เนี่ยเราเหตุการณ์ต่างๆที่น้องผ่านมาเพราะว่าอยู่ออสเตรเลียจะดูเหมือนว่าจริงๆ
ใช่สนุกขึ้นใช่
Thunder จะโชคดีเพราะว่าน้องมีคน support เยอะแล้วก็มีเพื่อนมีอะไรหลายๆอย่างแล้วก็
ครับผม ใช่ใช่ใช่
อาจจะโชคดีในเรื่องของการที่ความพยายามของน้องมันเห็นผลมันให้น้องแบบเออมาได้ร้านที่ดีมันทำให้ตัวเองได้ฝึก
ใช่ ครับ
skill ในระหว่างทางเนี่ยเวลาเราท้อๆเนี่ยมันมีใครที่แบบเราคุยหรือว่า support หรือว่ามีแบบกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
อืมก็มีนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะปรึกษาเพื่อนรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยครับใช่จะปรึกษาซะเยอะแต่ส่วนใหญ่จะคุยกับตัวเองใช่
อืม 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 อืมบ่นฉ่ำอืม ฉันก็เออฉันก็บ่นกับตัวเองฉ่ำเหมือนกันเพราะว่าบางทีเราบ่นกับคนอื่นเราก็กลัวคนอื่นรำคาญเนาะเออ
ใช่ ใช่ ใช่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 ผมแบบชอบมองโลก ในแง่ร้ายนิดนึงอะไรเงี้ยผมก็มองว่าเออคนอื่นบางคนเขาก็มีเรื่องของตัวเองใช่มีเรื่องให้คิดของตัวเองเราก็ไม่อยากแบบเอาเรื่อง
อืมๆ คงเหนื่อยพอแล้ว เออๆ
negative อะไรของเราไปใส่ให้เขาอะไรเงี้ย
อืม อืมรู้สึกเหมือนกันเมื่อก่อนเด็กๆเวลามีอะไรนะจะหยิบโทรศัพท์โทรหาเพื่อนเมาท์ฉ่ำเมาท์ฉ่ำเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนกันครับใช่
แต่เดี๋ยวนี้เรารู้สึกว่าเออทุกคนคงเหนื่อยเหมือนกันอะเหมือนที่เราเหนื่อยอะแล้วแบบอืมพอแล้วพอแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ เราก็ไม่ได้แบบอยากฟังเรื่องราวอะไรของคนอื่นเยอะขนาดนั้นใช่
เออ จริงๆเออมันก็โอเคเนาะการแบบว่าโตไปกับตัวเองอยู่กับตัวเองคุยกับตัวเองแล้วก็ดีขึ้น <chuckles> ด้วยตัวเอง <chuckles>
ใช่ดีขึ้นด้วยตัวเองใช่
เออมาอยู่ที่ออสมันจะเป็นแบบนี้เนาะส่วนใหญ่เราก็จะแบบสุดท้ายแล้วมันก็ต้องอยู่กับตัวเราคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ตอนนี้ก็คือจริงๆ Thunder อะมีโอกาสหลากหลายทางนะคะเพราะว่าก็มีหลายๆร้านเสนอในเรื่องของการสปอนเซอร์เสนอในการอยู่ต่อจริงๆ Thunder อยู่ต่อก็ได้แต่
ครับผม
Thunder เลือกที่จะแบบไม่อยู่
ครับ
อืมเพราะว่า
ผมแค่รู้สึกว่าตอนนี้ผมใช้ชีวิตที่นี่มันค่อนข้างวนลูปแล้วพี่แบบว่าทำงานกลับบ้านทำงานกลับบ้านอะไรเงี้ยเจอ
อาอืม อืม
เพื่อนบ้าง
Nothing challenge anymore อืม
ใช่ใช่ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรตื่นเต้นแล้วเท่าไหร่อะไรเงี้ยผมก็
อืม อืม
เลยอยากลองกลับไปที่ไทยดูคือผมก็มีความฝันว่าอยากเปิดคาเฟ่ของตัวเองด้วย
ฉันจะไปอืม
ใช่ใช่ครับแบบที่บ้านอะไรเงี้ยผมก็มีแผนไว้ว่าอยากมีแล้วก็อยากทำ
อืม อืม อืมอืม
แล้วก็เลยอยากลองกลับไปที่ไทยดูก่อนกลับไปอาจจะกลับไปเป็นบาริสต้าก่อนค่อยๆแบบสะสมความรู้ไปเรื่อยๆครับผม
อืม ร้านไหนดูอยู่ ร้านไหนดูอยู่ถ้าเธอไม่รับน้องเธอพลาดมากเลยนะน้องแบบเยี่ยมยอดจริงๆ <chuckles> แต่ฉันชอบอะความ
สาธุครับสาธุ
brave ของนางในการที่จะบอกว่านางอยากทำอะไรผมกลับปั๊บผมมี plan ครับผมจะทำอันนั้นผมอยากทำอันนี้คือเหมือนแบบ
ใช่
หลายๆคนเขาก็จะไม่ค่อยกล้าพูดออกไปแบบ express ว่าตัวเองต้องการอะไรแต่แบบเธอเปลี่ยนไปเยอะมากอืม
ใช่ใช่ ใช่เอาจริงเหมือนเหมือนเหมือนผมเป็นคนมีแผนใช่ไหมพี่แต่ว่าผมรู้สึกว่าผม
อืม
spontaneous มากเลยก็คือแบบผมอยากทำอะไรผมก็ทำ
อืม เออๆเออ
ใช่เหมือนตอนอยากมาออสผมก็มาผมแบบบอกที่บ้านว่าผมอยากมาก็มาอะไรเงี้ย
นั่นแหละคือความสนุกของชีวิตเออเรามันต้องมีอะไรที่มันผิดพลาดหรือว่าแบบไม่ตรงไปตามแบบแผนบ้างอะอืม
ใช่ใช่ใช่ก็เลย ใช่ใช่ใช่ครับพี่
ฉันยังไม่คิดว่าฉันจะอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยจริงๆแบบตีตั๋วกลับตั้งแต่2019 -19 กลับเข้ามาก็คือล็อกดาวน์จ้ะจนถึงทุกวันนี้
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ก็เหมือนตอนแรกผมก็แบบมองว่าอยากได้
งงเวอร์ อืม
PR อยากได้ Citizen อะไรเนี่ยมองว่าที่นี่อาจจะดีกว่าที่ไทยอะไรเงี้ยครับใช่
อืม เออใช่ อืม อืมแต่กลับกลายเป็นว่าไม่อยากได้แล้วเหรอตอนนี้
ผมไม่ได้มองเห็นตัวเองอยู่ที่นี่
อืม อ้าวเหรออืม
ไปตลอดแล้วพี่ใช่ใช่ครับก็เลยรู้สึกว่าอาจจะกลับไปที่ไทยดีกว่า
อืมอืมอืม มันมีจุดไหนไหมที่รู้สึกว่าเออไม่น่าจะใช่ที่ของเราแล้วว่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืมเยอะเยอะมากเลยพี่
มันมีวันวันหนึ่งที่อยู่ก็ตกสะเก็ดตกตะกอนออกมา
ใช่เยอะมากเลยครับแบบเหมือนแบบทำงานเหนื่อยแล้วเรารู้สึกว่าอยู่นี่เราไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลย
จริงเหรออืม อืม เออถูก
ใช่แบบทำงานหาเงินเพื่อจ่ายค่าเรียน
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแบบเราต้องพยายามมากๆที่จะได้อยู่ต่ออะไรเงี้ย
อืม ถูกอืมอืมสมมุติว่าถ้าเกิดมีคนมายื่น
ใช่
PR ให้เธอวันเนี้ย แล้วเธอจะอยู่ต่อเปล่าหรือเธอก็ยังรู้สึกว่าก็ยังอยากกลับบ้านไปทำอะไรที่เป็นความฝันตัวเองอยู่
อื ม ผมรู้สึกว่าถ้าถามตอนนี้ผมยังอยากกลับอยู่ดีครับพี่ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม เนาะอื มๆๆรู้สึกเรามี plan ที่จะทำอะไรหลายๆอย่างที่บ้าน
ใช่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 คือเหมือนผมมองว่า
อืม
ต่อให้เขายื่น PR มาให้อะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบทำงานให้เขาอยู่ดี 2ปี 3ปี4ปี5 ปีไม่รู้กี่ปีกว่าเราจะได้แบบเป็นคนที่นี่
อืม อืม เออก็ถูก อืม ใช่ อืม อืมจริงๆอุ๊ยจริงๆแบบการกลับไปทำอะไรที่แบบตัวเองอยากทำมันก็เป็นหนึ่งใน
ใช่ใช่
goal
ใช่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 ครับพี่ใช่
ของเราเหมือนกันเนาะอืมมันเป็นแบบอิสระ
ใช่ใช่ผมไม่ชอบแบบว่า
ต่างๆด้วย อืม
คนอื่นต้องมาบอกว่าผมต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้ อะไรเงี้ ย
Don't tell me what to do ค่ะ <chuckles> Same <chuckles> เออแต่ไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าเป็นแบบอีโกจ๋าที่แบบว่า "Don't tell me what to do" แค่เหมือนแบบเออเรารู้ว่าเราต้องทำอะไร process เราไปต่อไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ผมก็แบบอยากทำอะไรของผมบ้างอะไรเงี้ยใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับพี่ ใช่ใช่ใช่เหมือนเวลาผมทำงานผมก็
อืม
plan ไว้แล้วในหัวอะไรเงี้ยต่อให้แบบคนอื่นมาบอกว่าเอ้ยทำนี่นะทำนี่นะอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าครับได้ครับโอเคอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็ทำของผมต่ออยู่ดีอะไรเงี้ย
อืม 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 เธอรู้ไหมว่าฉันทำยังไงฉันแบบ
<laughs>
<chuckles> ไม่เพราะบางทีเราคิดอยู่ว่าแบบอย่างบางทีอะเวลาทำกาแฟนะคะทุกคนแบบว่ามันจะมีใบ1
ใช่
2 3ถึง10เนาะใบแรก cap อีก cap cap แล้วก็นมธรรมดานมธรรมดาอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่
เราก็จะแพ้ละโอเคนมธรรมดา3 โอ๊ต 1อะไรเงี้ยแล้วถ้ามีใครแทรกมาปุ๊บเราจะแบบฮะ
ใช่ใช่ ใช่ <laughs> ใช่มันจะรวนมันจะรวนใช่ครับพี่
อะไรนะจ๊ะ <chuckles> อะไรนะจ๊ะ
เหมือนทำกาแฟยิ่ง speed bar เราต้อง
อืม
manage ให้ดีๆว่าเราทำอันไหนก่อนอันไหนหลังอะไรเงี้ยใช่ครับ
จริงอืม อืม รู้สึกว่า speed bar ทำคนเดียวหรือว่าทำกับเพื่อนสนุกกว่า
ผมว่าถ้าได้เพื่อนที่เหมือนแบบว่าเข้าขาพี่ผมว่าสนุกมากเลยเราไปเพจเดียวกันอะไรเงี้ยแบบไปพร้อมกันอะไรเงี้ยมันสนุกแต่ว่าถ้าคนไหนที่แบบว่าอาจจะช้ากว่าเราหน่อยเราก็จะเหนื่อยหน่อยอะไรเงี้ย
เป็น เออเออ อืม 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 ไปเสิร์ฟเธอจ้ะกูไหว้แล้ว <chuckles>
ใช่ <laughs> ใช่
เออนี่เจอคู่ขาอยู่หนึ่งคนแล้วเหมือนกันแบบว่าสนุกมากตอนทำด้วยกันเนาะเหมือนแบบเขา
ใช่ใช่ครับ
make shot เรา steam นมแบบอุ้ยมาต่อมาต่อมันแบบ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช้สายตามองกันอะแบบสนุกมากอะ
ใช่ใช่ ใช่แบบคุยกันนิดเดียวก็คือรู้แล้วอะไรเงี้ยแบบอืม
อืมมันเหมือนแบบ เออเออเออใช่สนุกแต่ว่าเดี๋ยวนี้แบบหายากแล้วว่า mate คู่แบบคู่ขากันเพราะว่าบางทีเขาก็เติบโตไปในเส้นทางของเขา
ใช่ครับพี่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
อืม
ผมแบบหลายคนแล้วที่แบบว่าเขาก็กลับประเทศเขาไปบ้างอะไรเงี้ยแบบย้ายเมืองบ้างอะไรเงี้ยก็หลายคนใช่
อืม อ๋อใช่ อืม อืม นี่ฟังมาแบบว่าเหมือน Thunder ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะแล้วก็มีมุมมองอะไรแบบเยอะมากเลยอะ
ครับ
เนาะรู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นแบบจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดแบบตั้งแต่อยู่ออสมาแล้วมันเห็นชัดเจนที่สุดเลยของเราอะ
อืม ผมว่า ทำงานที่นี่ต้องอาศัยความอดทนสูงมากครับพี่ใช่ก็เลยผมรู้สึกว่าความอดทน
อืมอืมอืม อืม
เพิ่มแบบเยอะมากๆใช่
อ๋อเหรอรู้สึกว่าเราแบบ mature ขึ้นผู้ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างงี้เปล่า
ใช่ใช่มีช่วงขึ้นผู้ใหญ่ขึ้นใช่ใช่
เออเออเออ
แต่ว่าบางทีก็มีออกหน้าบ้างนิดหน่อย <laughs> แบบหงุดหงิดอะไรเงี้ยก็มีบ้างแต่ว่าเหมือนจุดเปลี่ยนผมก็มองว่าผมเป็นคนที่อย่างที่พี่หวานบอกว่า brave ขึ้นแบบเหมือนกล้าก้าวออกมาจาก
อืม อืม อืม
comfort zone มากขึ้นใช่ใช่
จริงอืม อืมเพราะว่าเนี่ยเจอน้องจริงๆน่าจะล่าสุดที่ตอนที่น้องขึ้นมาบอกว่าผมมาเรียน
ครับ
marketing ครับแล้วนี่บอกว่า หนู character marketing ต้องอย่างนี้ค่ะ <laughs> เออแล้วแบบถามคำตอบคำแล้วก็ดูน้องมาตลอดติดตาม
<laughs> ใช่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 
IG น้องตลอดแล้วก็เห็นว่าเฮ้ยไหนบอกว่ามันฝึกบาริสต้าไงวะล่าสุดก็คือมันไปยูนิคอร์นแล้วเออ
ครับ <laughs> แรกๆผมก็ทำแค่แบบลาย basic ซะส่วนใหญ่พี่ใช่ใช่แต่ว่าแบบ
อืมอืม ทุกปัจจุบันฉันก็ยังทำอะไร basic ค่ะบางทีก็รีบมาก <chuckles>
ใช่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 
บางทีรีบมากยังมียูนิคอร์นออกไปปะ
มีครับมี
เฮ้ย
ถ้าบางทีแบบว่าสักสองสามแก้วอะไรก็จะพยายามทำครับแต่ว่าถ้าแบบว่าเยอะแบบหลักสิบแก้วก็เอาไว้ไว้ก่อนเดี๋ยว
เออเออ อืมอืม อืมพยายามเนาะ ก็ แบบเอาหัวใจไปก่อนแล้วกันครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
<chuckles> เออเออคือคุยกับนางคืออยากจะคุยยาวกว่านี้มากๆเพราะว่ารู้สึกว่านางแบบ story เยอะสุดๆเลยอะ
ครับ
อืมแต่แบบว่าสุดท้ายแล้วถ้าสมมติว่า ฝากกับ เด็กๆที่กำลังจะมาหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ฟังอยู่อยากจะมาเป็นบาริสต้าหรือว่ากำลังรู้สึกว่าโอเคแบบระหว่างทางของเรามันเหนื่อยจังเลย มีอะไรแบบ sharing กับเขาบ้างปะอืม
อืม อยากบอกว่า ต้องอดทนครับต้องมีความอดทน
อืม อืม
มากๆถ้าสมมติว่า
อืม
อยากมาใช้ชีวิตที่นี่อยากมาอยู่ที่นี่อยากมีงานดีๆทำที่นี่แต่ว่าผมมองว่าอดทนในที่นี้มันก็ต้องมี
อืม อืม
limit ด้วยอะไรเงี้ยครับอย่าทนจนเหมือนเราโดนกดจนต่ำเกินไปเรามีโอกาสเลือกเสมออยากให้เชื่อมั่นในตัวเองมากกว่าว่าเรามีทางเลือก
ถูกอืม อืม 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 อืม
ใช่ครับใช่ใช่
อืมจริง อันนี้บอกกับคนอื่นแล้วมีอะไรบอกกับตัวเองในอดีตไหมถ้าสมมติว่าย้อนเวลากลับไปได้จะมาอยู่เปล่าเนี่ย
มาแน่นอนครับใช่ผมแบบผมอยากบอกตัวเองในอดีตมากว่า
เออๆๆ
อยากให้ มั่นใจในตัวเองมากกว่านี้อยากให้กล้ามากกว่านี้เหมือนเมื่อก่อนผมแบบมีความคิดหนึ่งตลอดว่าชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบคนอื่น
อืม อื
ใช่แล้วแบบ
มๆๆตอนนี้ยังเป็นอยู่เปล่า
มีอยู่นิดๆหน่อยๆครับแต่ว่าก็แค่รู้สึกว่าเออเราก็เดินมาตามเพจของตัวเองเราไม่ได้แบบว่าไม่ได้อยากวิ่งตามใครอะไรเงี้ยใช่เราก็เก่ง
เราก็นิดๆหน่อยๆเออๆ อืมอืม เออๆ
ในเท่านี้เราก็มองว่า
อืม
ถ้าเรา happy เราก็โอเคแหละใช่ใช่ครับ
เออจริงคนเราบางทีเราก็ไม่ต้องแบบไปเก่งเหมือนคนอื่นก็ได้เราก็เก่งใน
ใช่ใช่
way ของเรามีความสุขกับ way ของเราเพราะทุกวันนี้พี่หวังก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าฉันเก่งหรือยังฉันแบบดีพอหรือยังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่าโอเคตอนนี้เราก็
ใช่ใช่ ใช่ ใช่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 ครับพี่ มัน
happy ดีนะไม่ได้แบบว่า อาจจะไม่ได้แบบมีทุกอย่างเหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยเนาะแต่ก็ค่อนข้าง
ใช่ครับใช่
happy กับตัวเองอืมแต่ถ้ามีอีกก็ดี
ใช่ครับใช่ ใช่ <laughs> ขอรวยๆครับ
<laughs> อะไรวะ <chuckles> เป็นอะไรวะ
อยากเป็นเศรษฐี
<chuckles> ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
<laughs>
เออนั่นแหละ
ใช่ครับ
โอเควันนี้ก็คือเหมือนแบบว่าขอบคุณ Thunder มากๆ
ครับขอบคุณครับ
ที่เสียสละเวลามาเป็นเทปแรกของอีฉันด้วย
ครับผมตื่นเต้นมากครับยังสั่นอยู่เลยครับตอนนี้ <chuckles>
ไปละไปเลยเวอร์เออเออวันนี้ก็คือยังบ่ได้อ่านโพยอะไรเลยก็คือเหมือนแบบมาถึงปุ๊บก็คือหลงค่ะ
ครับผม <chuckles>
ตอนแรกน้องส่ง location มาแบบว่าฉันเคยอยู่จ้ะ <chuckles>
อ๋อ <chuckles>
เดินไปนู่นเลยจ้ะ <chuckles> ก็เดี๋ยวเจอกัน
เดินไปนู่น
EP หน้าแล้วก็เดี๋ยวจะพาคนที่เหมือนแบบ เก่งในรูปแบบของเรามาเม้าท์มอยกันอีกเพราะว่าพี่หวานเชื่อว่าทุกคนเก่งใน
ครับผม
way ของตัวเอง
ใช่ใช่
ไม่มีใครเก่งที่สุดเสมอไปแล้วก็ไม่ได้มีใครแย่ที่สุดในเสมอไป
ครับผม
พูดดี <chuckles> ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย <chuckles> เออเออเออสนุกอ่ะ
ครับผมขอบคุณครับ เออ
สรุปไม่ได้อัดกูทำไงวะเนี่ย
ว้าย